ตำส้มตำให้ดูนะคะ สาธิตพอดีหมวกเชฟหาย สาธิตวิธีการทำกับข้าวที่ถูกต้องนะคะ กินฝีมือส้มตำฝีมือแองจี้ ดูซิว่าจะกินได้ไหมนะคะทุกคน แล้วก็มีแกงจืดไข่น้ำนะคะ
อุ้ยโดนแก
พอแล้วพอแล้ว
แค่เนี้ย
ไหนชิมก่อนชิมคุณหนู
พี่โก
ที่การตำส้มตำนะคะ แบบที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย safety ที่สุดนะคะ ใช้ถุงมือนะคะ แล้วก็ชุดทำอาหารนะคะ you ลืมหมวกนะคะฮัลโหล
ไม่มีหมวก
มีค่ะ หมวกอยู่ไหนไม่รู้
ไอ้หมวกอาบน้ำนี่ไง
ไม่ใช่หมวกเชฟค่ะ ลูกมีหมวกเชฟ
ไม่เห็นอะ